สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับ หลังจากฝนตกต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนนี้ตกหนักมากนะครับตกตั้งแต่ประมาณสักห้าโมงนะครับยันสี่ห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับปริมาณน้ำขึ้นสูงมากนะครับถ้าผมจะพาไปดูนะครับ ปริมาณน้ำที่บ่อผมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับผม ครับหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับและตกต่อเนื่องมาหลายวันนะครับตอนนี้น้ำในบ่อผมขึ้นสูงมากเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำในบ่อตอนนี้ล้น ครับล้นขอบ ขอบบ่อแล้วนะครับตอนนี้ฮะ นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ ล้นขอบบ่อมาเยอะมากเลยนะครับอันนี้ คือคอกแพะนะครับ คอกแพะจะเข้าคอกแพะชั้นล่างแล้วนะครับนี่นะครับ ผมว่าถ้าวันนี้ตกอีก หรือน้ำ ล้นมาจากคลองนะครับ ก็ทำให้ท่วมคอกแพะบริเวณข้างล่างได้นะครับ ครับ ส่วนคอกแพะอีกคอก อีกฝั่งหนึ่ง อันนู้นก็ยังสูงอยู่นะครับ ยังสูง กว่าฝั่งบ่อประมาณสักสามสิบเซนได้นะครับ นะครับ แต่คอกแพะคอกอันนี้นะครับ คอกแพะอันใหม่นี้นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาขอบมากลางตรงนี้แล้วครับจะเข้าเขตรั้วแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ ถ้าฝนตกมานี่แพะของผมนี่คงลง มากินอาหารข้างล่างไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ นี่ เราดูน้ำนะครับ นี่น้ำครับจาก นาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ล้นแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ จะล้น คันนาจะลาดเข้ามาทางหน้าคอกแพะแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงทางเดินนะครับ ทางเดินน้ำเข้ามาแล้ว นี่ จะเข้ามาถึงขอบบริเวณ รั้วแล้วนะครับ ปีนี้ฝนค่อนข้างจะตกนี่นะครับ ค่อนข้างจะตก เยอะนะครับแถวบ้านผมนะครับเนี่ยฮะ ครับนี่นี่มันล้นฝั่งบ่อแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยเราจะจะขึ้นขอบ รั้วของแพะนะครับ น้ำมานี้ยังไม่รวมถึงน้ำที่จะมา จากข้างนอกนะครับจากคลองนะครับเพราะว่า คอกแพะของผมนะครับ จะอยู่ติดบ่อนะครับนี่นะครับบ่อ ขึ้นมาแล้ว ท่วมมันจนต้นมะม่วงแล้ว แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ท้องนานะครับ นะครับข้างหลังก็จะเป็นท้องนาก็จะทำเวลาน้ำมาก็จะทำให้น้ำมาถึงคอกแพะได้เลยนะครับ เพราะว่าผมสร้างคอกแพะติดที่นาไว้นะครับ นะครับ นะครับตอนนี้น้ำก็จะ ล้นขอบบ่อแล้วนะครับ ล้นจนถึงกอไผ่แล้วนะครับ ส่วนนี้คือข้างหลังนานะครับนี่นะครับ นี่ มันล้นมาแล้วนะครับล้นมาแล้ว คะนานี่ท่วมหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำล้นเข้ามาแล้วเนี่ยเหลือแต่จะถึงคอกแพะแล้วนะครับ นะครับ น้ำในนา เยอะมากเลยนะครับ อือหือมา เพราะว่าฝนตก ประมาณสองวันนะครับตกหนักมากเลยนะครับ สองวันนะครับ ตกต่อเนื่องเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือน้ำ ฝั่งคันนานะครับ แต่นี่เป็นฝั่งบ่อนะครับฝั่งบ่อ ฝั่งบ่อครับอันนี้ล้นลงมาจนท่วมที่ปลูกมะม่วงไว้แล้วไม่รู้จะตายป่ะนะครับ นี่นะครับ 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 ตรงนี้ก็ ล้นฝั่งบ่อมาแล้วนะครับน้ำนะครับ ที่ไหลมาจากในนานะครับ ล้นฝั่งบ่อนะครับ ควรจะขึ้นคอกแพะนะครับ ไอ้คอกนี้ไม่เป็นห่วงนะครับเพราะคอกนี้ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ นี่ครับ สูง แต่สำหรับคอกนี้ ค่อนข้างจะเป็นห่วงน่ากลัวอยู่นะครับ ยังไงก็ภาวนานะครับคืนนี้ฝนจะตกอีกนะครับถ้าฝนตกอีก น้ำ ไหลมาจากคลองทะลุเข้ามาแล้วก็น้ำที่จากฝนตกอีกนะครับ ก็จะทำให้ ท่วมนะครับ ย้ายแพะกันลำบากอยู่นะครับ ถ้าน้ำท่วมมาครับแพะก็คงไม่ได้ลงมาข้างล่างนะครับนี่ ก็คงไม่ได้มากินอาหารข้างล่างนี่ครับคงจะเอาอาหารขึ้นไปขึ้นไปขุนข้างบนนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ แพะไม่ได้ลงมาเล่นมาวิ่งเล่นข้างล่างแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม